คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ซึ่งเราจะพูดถึงผลกระทบของการย้ายราศีของดาวพระพฤหัสที่ย้ายมาอยู่ในราศีเมษ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราพูดถึงดาวพระพฤหัสอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ถือว่ายังดีมากเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ เพราะว่าอันนี้เราไม่รวมจากการที่คุณเองมีดาวเสาร์มาทับตัวที่อาจจะต้องเหนื่อยนะ แต่ถ้าเรามองในเรื่องของดาวพระพฤหัสอย่างเดียวเนี่ย การที่ดาวพระพฤหัสมาอยู่ในจุดนี้นะครับ ซึ่งดาวพระพฤหัสถึงแม้จะย้ายออกจากบ้านตัวเองแต่มาอยู่ในจุดนี้ เขาก็ยังเรียกว่าได้นระอุดมเกณฑ์สำหรับชาวลัคนาราศีกุม ซึ่งก็เป็นเกณฑ์ที่ดีมันทำให้เกิดความสมบูรณ์จากเรื่องของดาวพระพฤหัส และการที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งเขาถือว่าเป็นการที่ดาวเนี่ยมันโยกถึงตัวคุณค่อนข้างชัดเจน ดาวพฤหัสก็จะค่อนข้างมีอิทธิพลกับตัวคุณได้เต็มที่เหมือนกัน ซึ่งดาวพฤหัสถ้าเรามองเป็นเรื่องของความเพียบพร้อมความสมบูรณ์ เรื่องของสติปัญญาการเรียนรู้ เรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ การที่ดาวมาอยู่ในคำว่าสหัชชะก็แปลว่าคุณเองก็จะมีเกณฑ์กับการเกิดความสมบูรณ์ความเพียบพร้อมอะไรที่เกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับการเจรจาการขายการติดต่อสิ่งแวดล้อมรอบข้าง คุณอาจจะมีเกณฑ์กับการที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมในวงสังคมของคุณมาช่วยเหลือกับเรื่องของการเจรจามาช่วยกับการขายการติดต่ออะไรได้ดีขึ้นด้วย คือในมุมที่ดีเนี่ยและด้วยความที่ดาวเขาได้ตำแหน่งราชาโชค มันก็ส่งผลให้คุณเองเนี่ยก็จะได้รับความนิยมในหมู่สังคมของคุณเป็นที่ชื่นชอบในวงสังคมได้ดีทำอะไรก็ได้รับความนิยมนะครับ คราวนี้ถ้ามาดูหน้าที่ของดาวพระพฤหัสนะครับ ด้วยความที่ดาวพฤหัสเขาเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ากระดุมพระที่แปลว่าการเงินธุรกิจ หรือช่องทางการหาเงินหาทองทรัพย์สินของคุณ แน่นอนเวลาดาวมันได้อุดมเกณฑ์ได้ราชาโชค มันแปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสกับการได้รับการตอบรับได้รับการสนับสนุนกับเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเงินได้ดี ยังส่งผลให้เกิดความสมบูรณ์กับเรื่องของธุรกิจการเงินได้ดี เพียงแต่ว่าดาวเนี่ยมันไปสมบูรณ์ดีในคำว่าสหัชชะ แสดงว่ามันก็จะมีโอกาสกับเรื่องของการเงินที่จะต้องไปเกี่ยวกับการสื่อสาร ไปเกี่ยวกับการขนส่ง จะต้องมีการขาย จะต้องไปเกี่ยวกับด้านของพวกนายหน้าการเจรจาติดต่อ โดยเฉพาะถ้างานด้านนั้นก็จะมีโอกาสกับการสร้างรายได้ที่ดีกับคุณได้เลย หรือมันก็มีโอกาสที่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะต้องไปสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงคนรอบข้างที่มีเกณฑ์กับการนำพาโอกาสอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการเงินเข้ามาได้ดี และจากการที่ดาวพระพฤหัสเป็นดาวที่เจ้าของช่องที่เกี่ยวกับคำว่าลาภะที่แปลว่าความสำเร็จลาภผลเป้าหมายเวลาดาวได้ตำแหน่งราชาโชคได้อุดมเกณฑ์แน่นอนครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จของคุณมันก็จะสำเร็จได้ดีมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมกับเรื่องเป้าหมายเรื่องความสำเร็จเรื่องลาภผลที่คุณตั้งไว้มีโอกาสกับการเกิดลาภผลได้ดีคราวนี้พอดาวความสำเร็จไปอยู่ในคำว่าสหัชชะมันก็จะมีเกณฑ์ทำให้เรื่องการขายการเจรจาการติดต่ออะไรต่างๆคุณก็จะมีเกณฑ์กับการเกิดความสำเร็จได้ง่ายขึ้นมีความสมบูรณ์กับความสำเร็จในเรื่องนั้นได้ดีหรือคุณเองนะครับถ้าทำอะไรเนี่ยบางทีการที่มีเพื่อนมีคนรอบข้างมาช่วยนะครับมีเกณฑ์ที่เขาจะมีส่วนกับการช่วยส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จให้เกิดลาภผลกับคุณได้ดีด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นคงเถียงไม่ได้จากการที่ดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ในจุดนี้สำหรับชาวลัคนากุมนะครับยังเป็นจุดที่ดีไปอีกปีหนึ่งเลยที่ดาวพฤหัสยังส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างมาก